สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาเครื่องดื่มมอนะคะเซตนี้กล่องนี้นะคะจัดส่งนะคะให้กับคุณพี่กมลทิพย์ค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสงขลานะคะ รับนะคะ1กล่องรับ1กล่องคุณลูกค้าขา1กล่องจะมีทั้งหมดนะคะ12 ขวดแบบนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 12 ขวดแบบนี้คุณลูกค้าขาแล้วก็รูปแบบงานแพคเกจจิ้งนะคะ ก็จะเป็นงานแพ็คใส่กล่องแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่คุ้นเคยมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มีปัญหาเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับนะคะ การตื่นฉี่ระหว่างคืนคุณลูกค้านะคะ ดื่มก่อนนอนได้เลย คุณลูกค้าดื่มก่อนนอนได้เลยทุกวันคุณลูกค้าคะเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกเลยคุณลูกค้าลองเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้จัดส่งสินค้านะคะ เครื่องดื่มมอหอมหอมอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ ไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ ขอบพระคุณมากๆ คุณพี่กมลทิพย์ค่ะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาบอกว่ารับ 1 กล่องรับ 1 กล่องไปทดลองดื่มก่อนเลย ยินดีค่ะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลองดื่มแล้วจะติดใจคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะมันเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเนาะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ ที่ดีงามมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องดื่มมอนะคะ ผสมถั่งเช่าด้วยนะ sugar free คุณลูกค้าขาใช้นะคะความหวานให้ความหวานนะคะ ให้ความหวานโดยใช้นะคะหญ้าหวานนั่นเองคุณลูกค้าขาแล้วก็ส่วนประกอบหลักๆนะคะเดี๋ยวนุ่มอ่านให้ฟังนะเดี๋ยวนุ่มอ่านให้ฟังนะคุณพี่จ๋าเครื่องดื่มนะคะ น้ำมะระเข้มข้นนะคะ ผสมถั่งเช่านะคะ ชื่อว่ามอคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะแบรนด์นี้เลยนะคะ สมุนไพรคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ จากหมอยาไทย 101 คุณลูกค้าขาของฝาก101นะคะ อีก 1 ชิ้นอีก 1 อย่างที่มีมาตรฐานมากๆเลยคุณลูกค้าขาอันนี้นะคะได้รับนะคะมาตรฐาน GMP นะคุณลูกค้าขาได้รับมาตรฐานได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋ายังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 1 กล่อง 600 บาทค่ะ 1 กล่อง 600 บาทค่ะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะ จัดให้เลยเก็บเงินปลายทางได้เลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะส่วนผสมหลักๆจะมีน้ำมะระขี้นกนะ น้ำมะตูมนะคะ น้ำมะขามป้อม น้ำขมิ้นชันนะคะ น้ำถั่งเช่าแล้วก็สมุนไพรอื่นๆ แล้วก็สารให้ความหวานเหมือนที่ผมบอกสารสกัดจากหญ้าหวานค่ะ คุณลูกค้าค่ะทำให้ดื่มง่าย แล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ มีปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะ ทดลองนะคะนำไปดื่มได้เลยคุณลูกค้าค่ะเราก็จะแพ็คใส่แบบนี้แหละเพราะว่าถ้าเราแกะจากกล่องนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนะคะ เหมือนที่เราคุ้นเคยแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นขวดเนาะเป็นขวดแก้วแบบนี้ใช่ไหมล่ะอันนี้ไงเห็นไหมเปิดแบบนี้แหละค่ะเห็นไหมคะ ก็จะแพ็คแบบนี้เลยนะคะ แพ็คแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะทั้ง 12 กล่องก็จะอยู่นะคะ ในกล่องใหญ่กล่องนี้เลยนะคะ ราคากล่องละ 600 บาท ราคากล่องละ 600 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจอยากทดลองดื่มนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหอมหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมไม่ขมอย่างที่คิดค่ะ คุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่กระมลทิพย์ค่ะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์มอรับ 1 กล่องก่อนไปทดลองดื่มนะคะ เดี๋ยวเห็นผลนะคะ ถูกใจอะไรยังไงก็สั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ